สายนี้อยู่แล้วนะพี่เนาะ
เห็นเป็นวิญญาณไม่เห็นชัดแบบนี้นะไอ้เห็นอยู่ในรู
ใช่แล้ว อย่างพ่อปู่แม่ย่าอย่างเงี้ยคือคนอื่นเขาไม่เชื่อเราพูดไปเขาไม่เชื่อ
เห็น
จ้ะ
วิญญาณไปลอยมาเขา
แต่เราสัมผัสมาทางนี้อยู่แล้ว
อ๋อจ้ะ
เหมือนเข้ามาวันแรกเนาะเราก็ไม่รู้ว่า พี่แสรอะไรหน้าตาเป็นยังไงเนาะก็ถามคนแถวนั้นแล้วไปนั่งกับหลวงตาพอเห็นเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนนั่นเหมือน
อ๋อจ้ะ เคยมากี่ครั้งแล้วพี่สองครั้ง งวดที่ผ่านมาก็โชคดี
งวด91
อ๋องวด391เนาะโชคดีเนาะ
โชคดี3ตัวเลย
อ๋อสามตัวเลย
นี่แหละ
ได้เท่าไหร่พี่
นี่เห็น 31
ได้ 600ป้าดเนาะเห็นที่ไหนคะ
เซียมซี่
อ๋อ CMC
ขอพี่แสรเขาให้
อ๋อขอพี่เสรเขาให้
อยู่อันนี้ไม่เห็นนะ
ได้ CMC นะคะ300 600ค่ะท่านผู้ชม391เต็มๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเขาก็ไปเปิดดูคลิป เปิดดูก็ตามอยู่
อ๋อใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เลข5อยู่เนาะ
เพราะว่าไปให้เขาดูใน YouTube แล้วก็บอกว่าดูช่องเนี้ยมันมีหลายช่องให้เปิดดูเอา
จ้ะ
ยายๆนี่ FC ทั้งนั้นเลย
อ๋อ FC
ไปเปิดดูเอานะ
FC ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ช่องมณีนะคะ ได้หรือยังคะคุณป้า
ยังได้เห็นแต่ในนั้นนะ
เห็นแต่ในไหนคะ
นี่นุกอันนี้อะไร อันนี้15เนาะ
โอ้ทำไมเห็นละพี่เอ้ย
เลข1อันนี้เลข5เหรอ
ส่งด้วยนะคะ
สวยไงเนี่ย
ไหนดูยังไง
ใช่ไหมเลข1ใหญ่
เลขหนึ่งใหญ่
รึบเนี่ย เนี่ยใช่ไหม
จุดไหนคะ
นี่1ใหญ่แต่1อะไรล่ะ
อืม
อยากกินเนาะ
ตรงนี้เลข2
จ้ะหนึ่งกับสองใช่ไหมคะ
จ้ะ ก็มันอยู่ห่างกันเนาะ
จ้ะ
แต่นี่มองไม่ชัด
ถ้ามองด้วยตาเปล่าที่ต้นพอกชัดไหมคะ
วันนี้ ให้เห็นสวยด้วยวันนี้
อันนั้นไม่เห็นนะอยู่ในนี้จะเห็นจะเป็น25
ไม่เห็น
15 นี่แหละ
แต่สอง
จะเป็น25กับ15
จ้ะอันนี้เลข 5อันนี้เลข 2
น้องไปจ้างน้องเคยเนาะ
จ้ะ
เคยทะเล
เดี๋ยวถ้าแอดไปส่งจะเห็นหรือเปล่าคะถ้าเอดมาส่ง
5 7 5 9 7 8 8
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวมาส่งที่ต้นพอกนะคะท่านผู้ชม
เห็นข้างบน ไม่ซื้อไปนี่ได้สองใบ
จุดไหนเนาะค่ะเนาะ จุดไหนคะป้า
งวดนี้ก็บ้านนางที่ยายปรับมันเนาะ
ก็นี่เขาถ่ายไม่รู้มาจุดไหนนี่ก็ถ่าย
วันนี้เห็น
ตรงนั้นแหละ
มา
วันนี้แหละ
อ๋อถ่ายมา
จ้า
เขาถ่ายแถวนี้แหละ
เต้เบอร์เราก็ชุดรอย
ไหนนะเมื่อกี้
มีลูกตาเคลียนชันอังนึงจะเมียง
ก็แถวนั้นแหละไม่รู้อยู่ตรงไหน
นี่
มุติดมารับ
ตรงเนี่ยตรงเนี้ย
แต่วันที่1คือบอลไปเจอกัน
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
รู้จ้าจ้า
ก็เลยมาชมโชคเรียเนาะ
ตรงนั้นแหละ นั่นเห็นเลข2อยู่
25บอก
จ้า25
เห็น25ที่ต้นพอก
จ้า
ใกล้ๆกับรูปคนเนาะ
จ้า
จ้ะรูปหน้าคนค่ะท่านผู้ชม
ก็ไม่รู้มองไปมันเลข2กวาวเนาะ
จ้ะ
ตรงกวาว
เห็น
เอา
ไอ้เลขหนึ่งนี่คือ
สองกระวาวใหญ่เลยบ่จ้ะ
อันนี้เลขหนึ่งคือไม่ใช่ละมั้งเป็นไอ้นั่นเป็นนูนมา
อยู่อะไรกี่จนอ้อ นั่นแหละมือเขาชี้อยู่อย่าง
อ๋อเป็นนูนมาใช่ไหมคะ
แวด
แต่นั้นมัน
นี้แหละตลอดเลย
แวดสองว้าวสอง
นั่นแหละ
5 5 9 5เนี่ยเขาชี้ให้ดู
25 แต่อันนั้นมันกุดหางหน่อยหนึ่ง
อ๋อค่ะ
5 9 ชี้อย่างนี้
ใกล้เป็น20ก็ได้แต่ไม่ชอบเป็น5รู้แล้วมัน5มันง่ายกว่า
อ๋อห้าง่ายกว่า
ใช ก็มันหัวควักไปหน่อยนึงเนี่ยนี่สอง
จ้ะ งวดที่ผ่านมาถูกไหมคะคุณป้า
อันนั้นมาเซียมซีถ้า 3ตัวได้แต่2ตัวไม่ได้ได้แต่3ไอ้13อะไรนี่เลย
อ๋อ อ๋อจ้ะ
แต่ลูกสาวก็ได้ไอ้ตอน91น่ะ
จ้ะ391เนาะงวด 391 พี่เขาบอกว่าได้3ตัวเลยค่ะ
จ้าจ้า มันเขาได้ นั่นแหละ
จาก CMC
เซียมซีได้
จ้ะ
นี่แหละครับ ที่ เรียกว่า
ค่ะเรามาส่องดูตัวเลขกับผู้โชคดีนะคะ มาขอโชคกับเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะก็ได้กับ CMC ค่ะท่านผู้ชม3ตัวนะคะ391นะคะงวด391ค่ะ แอดก็ได้ถามนะคะว่า มาเอาวันนี้นะคะได้ตัวไหนแต่ผู้โชคดีไม่บอกนะคะท่านผู้ชม คือไม่ค่อยพูดค่ะ แอดก็เลยถามว่าถ้าไม่พูดก็เขียนบอกก็ได้ค่ะ นะคะ พี่โชคดีนะคะ ก็ได้เขียนบอกแอดนะคะ มาขอวันนี้นะคะก็ได้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม236แล้วก็มีตัวกันด้วยนะคะ19เลขที่ชอบอะค่ะ จากผู้โชคดีนะคะก็แบ่งปันนะคะแฟนคลับ FC แฟนช่องนะคะแต่พี่เขาไม่เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะท่านผู้ชม จุดไหนคะ
นี่ไง มองเห็นไหมไปอีก เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยมืดจังเลย
เนี่ยเนี่ยขโมยเออเนี่ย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  ขึ้นบนนิดนึง
ก็แล้วแต่ดวงเนาะใครเห็นมัน
ซ้าย ซ้าย ซ้ายอีกนั่นแหละนั่นแหละ
25ใช่ไหมคะ
ใช่
ในตัวตรงไหนคะ
โอ้โจแล้ว
โอ้โห
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ย
ทำไมเห็น
อ๋อ
ตรงตูดเลยเห็นไหม
แปดก็เห็น
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
แดงไปเลย
ดูกัน
อ่ะพิกัดขวานิดนึงขวา ขึ้นบนนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละตรงที่สี่เหลี่ยมอ่ะ
นี่เลขอะไรนี่เลขอะไรนี่
อืม
8ไหม
เอาห้าชัดเจนเลย
แต่ไอ้นี่นะ
25 ชัดเจนเลยว่ะพี่
เออ
จะนั้น 25
แล้วแต่คนมองเห็นเด้อ
จ้ะ
แต่อันนี้25อยู่เนี่ยข้างนั้นแต่มันจะมี8อยู่ข้างล่างนี่
จ้ะ 25อยู่เนาะ เห็นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
แดงเป็ดเลยซื้อเลย
อืม จ้ะ จ้ะ ขอให้โชคดีนะพี่นะ กับคุณป้าด้วยนะคะมาด้วยกันขอให้โชคดี
อ่า อ่า
ถูกทุกคนอ่ะ
หมดทุกคนเลยนะคะ
ถูกทุกคน
คนที่ศรัทธานะ
รวม จ้า
เองอยู่เขาตึกมาตึก
อ๋อ
เก่ง
ใจด้วย
ตกมาให้หวยแล้วเปล่า
จ้า จุดไหนเนาะพี่
เอง นักข่าวเขาลงคลิปไปให้แล้วไปดูเอาเอง ลอง channel มีอันนี้อะไรนี่
มณี channel ค่ะ
มันนี่ channel
มณี channel อ๋อ
จ้า จ้า
ตรงไหนอ่ะ
ยังอยู่เหมือนเดิม
อันนี้
เหมือนเดิม
เห็นตัวไหนบ้างคะพี่
คนนี้เขาไม่ชอบพูด
อ๋อไม่ชอบพูด
ไม่ชอบพูดพูดแล้วไม่แม่น
อ๋อพูดแล้วไม่แม่น ทำยังไงท่านผู้ชมจะได้เห็นเนาะท่านเนาะ
ดูในโทรศัพท์
ชัดเจนเลยไหม
ชัดเจนเลยมั้ง
นี่นะคะดูสิเนี่ยเห็นไหม
แต่แม่
อืม
สองไหม
แอม
เนี่ยอันนี้สองชัดเจน แต่ว่าข้างหลังไม่รู้อะไร
นี่ไงนี่ไงชัดเลยเห็นไหมนี่
ชัดเลยโอ้
เนี่ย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 
รู้แล้วว่าข้างหลังคืออะไร
แต่โทรศัพท์หนูหมดแบต
2 3อะไร
เดี๋ยวหนูมาคราวหน้าหนูซื้อเติมมาฝากยาย
ไม้ตาม 2 3
คุณป้ามองเห็น236บ่จ้ะ
เหมือนของเขาเป็นอย่าง
อันนี้ 2 อันนี้3 อันนี้
นั้นแหละ เหมือนกัน
ตาไม่มีเลข
6 ไม่รู้
อืม
ทะเบียนฉันก็เลยซื้อส้ม
เป็น 3 ก็ได้ตรงนี้เป็น 6 ก็ได้อันนี้หัวกุ้ยจ้ะ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ว่าหลวงตาอยากฉันนู่นนั้น
ตัวเขาจะห่างกัน
อืม
หลวงตาคนน้องนะเดี๋ยวจะซื้อมาฝากหลวงตา
ไม่รู้ตามภาษายมเด้อนี่
สอง จ้ะสองจุดนี้เนาะป้าเนาะ
จ้า
มิ้ว
อันนี้สามบ่จ้ะ
จ้า
หกตรงไหนคะ
นี่หั
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
วที่หางมันหามาเนี่ย
นี่นี่นี่ อ๋อจ้ะ
การเขาให้เขาจะให้ตรงเป๊ะมันไม่ใช่
จ้ะ
แต่ไล่ตามนี่นะ
จ้ะ
แต่ดูนี่จะแม่นแต่ดูตรงนี้มันเวทจะก็เกวนนี่เวททมเนาะ
จ้ะ อันนี้ในโทรศัพท์ก็จะ
ใหญ่
ใหญ่หน่อย
นี่เลข6มันนอนอย่างเงี้ย
จ้ะ
กี่อ้อยหนองเป๊ะแล้วบะเด้งเต้าก็21 27กับบาน23กับบานวิจารณอย่างนะแต่ยังเล่นอยู่อาเต็ก
จ้ะ ได้หลายอย่างเนาะป้าเนาะ
จ้า
ที่ป้าเห็นชัดๆก็คือ236เนาะป้าเนาะ
จ้า
จ้ะ
ก็เห็นอย่างนั้นเนาะ
จ้ะเห็นอย่างนั้นก็ว่าอย่างนั้นเนาะป้าเนาะ
ไม่รู้สาวก็ได้ยังไงไม่รู้แต่มันตีไปก็ได้อย่างนี้เนาะอันนี้เลข6อันนี้เลขก็เลข3จริงๆนี่
จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนี้
อันนี้ก็เลข2อยู่ข้างหน้า
จ้ะ
ลายมือยมอีกก็ใจยมก็ได้ตามสายลายมือยม
จ้ะ แต่พี่ผู้โชคดีเขาไม่พูดเนาะ
จ้าเขา
คือเขาได้เขาเห็นแต่เขาไม่พูดนะคะท่านผู้ชม
จ้าโมไปมุนเขาเซียมซีได้ทั้ง3
สามตัวได้หกตัว
จาก คือ3ที่ก็ได้เลขเดียวกันหมด
อ๋อสามที่เลขเดียวกันหมด
แต่ว่าเขาจะได้ไม่ตรงนะอีกข้างหนึ่งพอไปฝันยายบอกว่า
จ้ะ
เอาหัวกลับมาทางนี้กลับเงยมามันเป็น91แต่เขาจะไม่พูดเดี๋ยวก็จะไปเขียนในปฏิทินให้ลูกน้องเขาดู
อ๋อจ้ะ
เขียนไว้เลยว่างวดนี้เอาเด้อแต่เขาไม่ให้พูด
จ้ะ จ้ะ
แต่เขาเจ้าของเขาได้600แต่บาท30เนาะ
จ้ะ
เนี่ย ไม่รู้อะไรเห็นอย่างนี้เนาะ
จ้ะเห็นอย่างนี้ก็ว่าอย่างนี้เนาะป้าเนาะจ้ะ
จ้ะ
มาวันนี้ขอให้โชคดีนะคะป้า
จ้ะ
จ้ะ
ถ้าดูแบบตัวใหญ่ก็เป็น57
ถ้าดูแบบตัวใหญ่ก็เห็น57
จ้ะแต่ตัวเล็กขักไขวมาเป็น2 3 3 6ถ้านี่มันจะเป็น57
จ้ะ7ตัวใหญ่เลยป่ะจ้ะ
จ้ะ
7ตรงนี้เนาะใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะจ้ะนั่นน่ะเนี่ย
จ้ะ
ถ้าเล่นเป็น2ตัวนะ
จ้ะ ถ้า2ตัวก็เห็น57เนาะป้าเนาะ
จ้า
3ตัวก็236
จ้า
2ตัวก็ 57ค่ะ
ก็มองเห็นอย่างนั้นเนาะ แต่57ตัวใหญ่
จ้ะ
ถ้าไล่เป็นตัว2ตัวตัวใหญ่57
จ้ะ7ใหญ่มากเนาะป้าเนาะ
จ้า7ใหญ่มากนะแต่เราถ้าไล่ตามตัวเล็กมันก็ ไล่ให้มันถูกเนาะไม่ใช่ไล่มันผิด
จ้ะมาวันนี้ขอให้โชคดีอีกนะคะพี่จ้ะทั้งมาด้วยกันขอให้ถูกหมดเลยนะคะ
จ้าโชคดี จ้า
จ้ะ
ไปโนสโรนา